ช่างที่จังหวัดลำปางค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสภาพผิวหน้า มีริ้วรอยนะคะ มีร่องใต้ตามีตีนกา วันนี้ค่ะโอปอมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำไปติดตามกับพี่อู๋ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับพ่อพ่อแม่แม่คุณผู้ดูทั้งหลายนะครับที่ติดตามมาตลอดนะฮะครั้งก่อนเนี่ยเราเชิญผู้ที่แบบคร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงเนาะทั้งร้องเพลงละครพิธีกรต่างๆแล้วก็เป็นเจ้าของเพลงคนขี้เหงายุคโน้นเราโอ้โหสุดยอดแล้วนะพี่โน่นี่สุดยอดเลยนะแต่มาถึงตอนนี้ผมดูตาเนื้อยังเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไม่รู้มีเคล็ดลับอะไรกับพี่โน่เมธานีบูรณสิริครับสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ครับสวัสดีครับดีใจ
ค่
ดูตาเนื้อนะ
จังได้เจอกันอีกแล้ว
ะ
โอ้โห
เป็นคนขี้เหงา
มาเป็นข่าวเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จริง ๆ แล้วปีนี้เดี๋ยววันที่ 29 นี้
ค่ะ
58 ขวบแล้ว
โอ
อุ้ย
้
29 นี้เหรอฮะ
เร็วมากครับ
อุ้ย
ค่ะ
ใช่
มันตรงกับโอปอเลยอ่ะ
โอ้
เกิดวันนี้ก่อนเหรอ
my birthday
เอาเหรอเอา Happy Birthday ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
วันเกิดวันเดียวกัน
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
แต่คนละหลายปี
ค่ะ
ครับผมก็อยากให้จำหน้าผมเอาไว้ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่ผมเคยใช้ชีวิตสุดๆ กินดื่มเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่า
ค่ะ
ทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีปัญหา
อืม
คือมันพังนะครับ ผู้ชายไม่ค่อยดูแลตัวเอง เจอคนทักเลยว่าตัวจริงไม่หล่อ อันนี้คือปีสุดแล้ว
อืม
คือต้องพิจารณาตัวเองแล้ว
ค่ะ
ก็ดูหน้าผมเมื่อก่อนแล้วจะรู้ว่าทำไมนะ ผมต้องมาพูดให้
อืม
Trylagina เมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้มันพังมันยับเยินมาก 5-6 ปีที่ผ่านมา ผมจะต้องดูโทรมใช่ไหมแต่ทำไมผมกลับดูดีขึ้น
ค่ะ
ผมพูดกับเขามาเนี่ยประมาณจะ6 ปีแล้ว
อืม
นะไม่ดีจริง ผมจะไม่พูดถึงตอนนี้
ค่ะ
ผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกแน่นอน
อืม
พูดจนคนคิดว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของ
<laughs> แต่จริงๆผู้ใช้
แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ ผมเป็นผู้ใช้จริงนะครับ
ค่ะ
บอกก่อนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเจอข้างนอกไม่ต้องขอครับไม่มี นะครับ
<laughs>
ไม่มีเหมือนกันครับ
แต่ผิวหน้าพี่โน่คือดีมาก
ครับ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าช่วงแรกที่ผมใช้เนี่ยใช้ระยะเวลาไม่นานด้วย
ค่ะ
ครับ
ช่างแต่งหน้าทักเลยบอกไปทำอะไรมารูขุมขนมันกระชับ
อืม
แล้วรองพื้นมันติดง่าย
อ
ครับ
ผมก็เอ๊ะมันเร็วขนาดนี้เหรอเคยใช้ตัวอื่นไงแต่
า อืม
ไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
ก็เอ๊ะตัวนี้มันเร็วเกินไปป่ะกลัวจะมีประหลอดมีสเตียรอยด์ก็ส่งไปให้เพื่อนเช็คให้
ก็นั่นน่ะสิ ค่ะ
เพื่อนส่งกลับมาไอ้ใบตรวจเนี่ยออกมาว่าไม่มีประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ไอ้โน่ใช้ไปเลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิว
อืม
ค่ะ
อืม
ส่วนนะครับที่ใช้มาตั้งแต่แรกเป็นตัวเก่าคือ 10x
อืมค่ะ
ปัจจุบันเรามี 12x แล้ว
อ
โอ
นะครับ
้
ื
ตัวนี้ดียังไง
ม
ตัวนี้เขามี 5D Matrix Colla
ครับ
ค่ะ
เขาจะเพิ่มขึ้นมาช่วยเรื่องริ้วรอยแนวตั้งครับนี่ครับ
อา ตรงนี้เลย
หว่างคิ้วนะครับร่องปากร่องคางเนี่ยจะช่วยได้ชัดเจนมาก
ค่ะ
ส่วนริ้วรอยแนวนอนขนาดแนวตั้งยังได้ แนวนอนนี่หายห่วง
สบายมาก
นะครับหน้าผากตีนกาใต้ตาจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน
อืม
14 วัน ผมไม่ได้พูดเองนะครับ มีเอกสารรับรอง
โอ้
ค่
นะครับ
2 อาทิตย์เห็นผลเลย
ะ
ประมาณนั้นนะครับ
โอ
จะเริ่มเห็นเลยรู้สึกได้เลยนะครับ
้
ค่ะ
ผมไม่อยากเคลมว่าดียังไง ดูด้วยวัย 57 กำลังจะ 58 ตอนนี้
ค่ะ
ผมยืนยันว่าผมไม่มีศัลยกรรมใดๆ ผมไม่ฉีดไม่เสริมไม่เติมไม่ร้อย
อืม ไม่ทำอะไรเลย
ไม่มีทรีทเมนต์ไม่มีอะไรเลย ผมใช้
อืม
Trylagina อย่างเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะให้วันนี้โปรวันนี้รับ ต้องพูดเลยว่านานๆเขาจะให้ตัวนี้มาทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามัวลังเลถ้าดูอยู่กดนะครับ จองสิทธิ์ของคุณเอาไว้และตัดสินใจทีหลังสำหรับโปรของผมวันนี้นะครับ
ค่ะนี่เลยของพิเศษรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องเลยค่ะ
นี่โทรมาตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @Trylagina
ค่ะ
2 กระปุกใหญ่นะครับ ไม่พอเอาไปอีก 2 พกพา
โอ้
และนี่ตัวนี้ครับ ปีนี้ใกล้หมดแล้วนะครับต้องรีบจอง
ค่ะ
Brightening ครับ Brightening Serum ของเรานะครับ ตัวนี้ดีมาก ผมจะให้ทั้งหมด 200 สายนะครับ 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา 1 Brightening ในราคา
ค่ะ
2,990 บาท จริง ๆ ราคาจริงนะหมื่นกับ 400
โอ้
โอ้นี่ลดเยอะมาก
วันนี้นะครับ 2,990 ใช้ไปยาวๆเลย
ค่ะ
4 เดือน
โอ้ไกลเทศกาลปีใหม่
ดูแลตัวเองก็ได้เนาะ
ใช
เอ่ อ
Brightening ตัวนี้ลงเป็นตัวแรกนะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยตามด้วยเซรั่ม
อ๋อครบเลย
นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำให้สิ่งที่เรียกว่าความหมองคล้ำ ความโทรมความอะไรเนี่ย มันดูกระจ่างใสผิวของคุณจะดูสม่ำเสมอมากขึ้นโทรมาตอนนี้ที่
ตามชื่อเลย อืม
1577 นะครับ หรือ Line @Trylagina Brand นะครับ
ค่ะ
2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา 1 Brightening Serum
ค่ะ
2,990 บาทครับ Trylagina เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามีดาราใช้เยอะแต่เอาที่เขาเรียกว่าสามารถออกตัวได้ดีกว่า
อืมมีใครบ้างคะ ค่ะ
พรีเซนเตอร์ของเราเองเนี่ยครับ
อ
อ๋อ
เจนนิเฟอร์คิม
า พี่คิ ม
เนี่ยถ้าอะไรไม่ดีจริงมันด่าหมด
อา
<laughs> กลัวมากผมกลัวมาก
ใช่ไหมเขาเป็นคนดูแลเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรไม่ดีเขาไม่ใช้เขาไม่กินไม่ใช้แน่นอน
ค่ะ
เด็ดสุดเนี่ยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้คือพี่หมูดิลก
อาพี่หมูดูหนุ่มม
อื ม
คือพี่หมูนี่แก่กว่าผม10
าก
ปี
โอ้โฮ
โอ้
พี่หมูนี่ 68 ครับนะครับ
ค่ะ
เคยหน้าพังเหมือนผมปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์มันชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ
คุณไม่เปิดใจทดลองกันเหรอครับ
อืม
1577 ครับ หรือ Line @Trylagina Brand นะครับ 2 กระปุกใหญ่
ค่ะ
2 พกพา 1 Brightening Serum ในราคา 2,990 บาท
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ รูดบัตรก็ได้
อาจ่ายปลายทางก็ได้
ของถึงมือก็ค่อยจ่ายก็ได้
โอ้แต่แค่ 200สายเองนะ
โอ้โฮสุดยอดเลย
ใช่แล้ว confirm เขาว่าเมื่อไหร่พร้อมก็ เงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย
ค่ะ
1577 ครับ ต้องโทรมาจองครับ
โทรจองสิทธิ์ก่อน
ราคานี้พิเศษเลยสำหรับ200สาย
ใช่ คือ ผมจะแถมเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าตัว Brightening เนี่ยเรามีจำนวนจำกัดปีหนึ่งเราทำมาเซตเดียว
อื ม ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอามาเนี่ยมาเป็นของแถมเราไม่มีขายแยก
ใช่แล้วเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วซื้อเป็นของขวัญก็ได้ดูแลตัวเองก็ได้
นะครับ ย้ำครับ 1577 โปรนีโน่วันนี้
ครับ
2,990 นะครับ บอกเขาเลยโปรนีโน่ที่ออกรายการวันนี้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่โน่มาก
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณครับโทรค
ค่ะ
เลยถือว่า
รับ
โทรด่วนเลยนะครับถือโอกาสตรงนี้ลาไปพร้อมกันเลยนะครับผมกับพี่โน่นะฮะบุญรักษา
ค่ะ ค่ะ สาธุสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย